สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องออโต้ล้อแม็กนะครับผมวันนี้ก็จะพามาชม ล้อใหม่นะครับผมล้อใหม่ขอบสิบห้านะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับล้อชุดนี้นะครับผมเป็นล้อลาย เอส วัน นะครับผมลาย เอส วัน ขอบสิบห้านะครับผม สีบอลเงินนะครับสีบอลเงิน สำหรับชุดนี้นะครับผมเป็นล้อใหม่นะครับผมเป็นล้อใหม่นะครับผมสีบอลเงินขอบเงานะครับผมเป็นลาย เอส วัน ขอบสิบห้านะครับผม นะครับสวยๆเลยครับอ่าขนาดรูสี่รูร้อยนะครับผมสำหรับรถเก๋งเล็กทั่วไปนะครับผมใส่ได้หมดนะครับ นี่ครับล้อ งานสวยมากเลยนะครับผมดูครับนี่ครับเนียนๆเลยนะครับผม สำหรับสเปคของล้อก็คือขอบสิบห้านะครับผมกว้าง กว้าง เจ็ดจุดห้า นะผมนะครับผมกว้าง เจ็ดจุดห้า ก็ซึ่งเป็นสเปคที่ หายากนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ใส่แล้วก็จะเต็มซุ้มพอดีนะครับ กว้าง เจ็ดจุดห้า ออฟ สามสิบ นะครับผมตัวนี้ งานสวยมากนะครับผม หายากนะครับผม กับสเปค เจ็ดจุดห้า นี้นะครับ เป็นล้อค่อนข้างจะกว้างหน่อยนะครับผม ใส่ยางแล้วก็จะดึงๆหน่อยนะครับ ครับสำหรับล้อชุดนี้นะครับผม ทางร้านของเราก็ขายอยู่ที่ชุดละ แปดพัน บาทถ้วนนะครับผม แปดพัน บาทถ้วน พร้อมใส่ถ่วงฟรีนะครับผมพร้อมใส่ถ่วงฟรีเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถจัดส่งได้นะครับผม ก็ในราคา แปดพัน บาทเหมือนกันนะครับผมแต่ลูกค้าต้องจ่ายค่าขนส่งเองนะครับผมที่ปลายทางนะครับผมก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับผมก็แล้วแต่ขนส่งแล้วแต่ระยะทางนะครับผมสามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับผมหรือว่าจะเป็นไลน์ก็ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เหมือนกันนะครับผม ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจจะติดต่อนะครับผมกับล้อ เอส วัน สีบอลเงินนะครับผมในราคา แปดพัน บาทนะครับผมถ้าสะดวกเข้ามาที่ร้านก็ได้นะผมร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมติดกับถนนสามศูนย์สี่นะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีล้อลายใหม่ๆเข้ามาเราก็จะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ